มาเปิดประเด็นกันค่ะ งามไส้สิงคโปร์แหกโผพบไบเดนชาติเดียว ฮุนเซนจ่อนำอาเซียนคุยจีน ไม่ได้เป็นพันธมิตรสหรัฐ จากที่สหรัฐได้มีการเชิญประเทศอาเซียนไปประชุมปลายเดือนมีนาคมนี้ ต่อมามีการขอเลื่อนออกไป พร้อมๆกับเสียงคัดค้านไม่อยากให้ประเทศไทยเดินทางไปร่วม เพราะกังวลถึงความสัมพันธ์กับจีนและรัสเซีย ทั้งนี้เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวว่า นายกฮุนเซน ในฐานะประธานอาเซียน กำลังประสานประเทศอาเซียนจัดประชุมร่วมกับจีน เพื่อทำความเข้าใจว่าอาเซียนไม่ได้เข้าร่วมเป็นพันธมิตร ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกหรือนาโต้สอง ขณะที่สิงคโปร์กับบางประเทศกำลังประสานงานไปประชุมกับไบเดนตามที่นายกรัฐมนตรีฮุนเซน ในฐานะประธานอาเซียนได้ประกาศเลื่อนไปโดยไม่มีกำหนด ลองทายดูกันครับว่าประเทศไทยจะไปประชุมกับจีนหรือสหรัฐ คงจำกันได้นะครับเมื่อปีกลายผมโพสต์ข่าวกงสุลใหญ่กัมพูชาประจำสระแก้วมาเยี่ยมอำลา ได้บอกว่าท่านจะเป็นผู้อำนวยการการประชุมอาเซียน ซึ่งกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพในปีนี้ และบัดนี้ท่านก็ทำหน้าที่อย่างสง่างาม เป็นเกียรติศักดิ์ศรีของอาเซียน และเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของอาเซียน ขอแสดงความยินดีและชื่นชมครับ ล่าสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Facebook World Update ได้มีการโพสต์ข้อความระบุแหล่งข่าว อาร์ ที และสื่อท้องถิ่นพม่า ถึงความคืบหน้าในการประชุมกับสหรัฐของชาติอาเซียนด้วยว่า สิงคโปร์ถูกชาติอาเซียนลอยแพไปรายงานตัวสหรัฐตามลำพัง ท่ามกลางการขับเคี่ยวจัดระเบียบโลกใหม่ของขั้วมหาอำนาจเก่าสหรัฐที่ครองโลกมาหลายทศวรรษกับขั้วมหาอำนาจใหม่ รัสเซียและจีนที่กำลังมาแรง มีอาวุธสะสมมากกว่า พลังงานมากกว่า ประชากรมากกว่า อาหารมากกว่า ทำให้สหรัฐค่ะต้องเรียกเช็คชื่อชาติบริวารทั่วโลก ซึ่งมีหลายชาติในยุโรป ตะวันออกกลาง เอเชีย เริ่มแตกแถวแปรพัก สหรัฐจึงเรียกเช็คชื่อประเทศกลุ่มอาเซียนในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ที่วอชิงตัน ถึงวันนัดมีเพียงลีเซียนลุง นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ไปรายงานตัวประเทศเดียวต่อโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐ ส่วนชาติที่เหลืออ้างว่าป่วยและติดภารกิจสำคัญไปรายงานตัวด้วยไม่ได้ ส่งผลให้บนเวทีแถลงข่าวมีเพียงสิงคโปร์และสหรัฐเท่านั้น ส่วนประเด็นพบกันก็เป็นเรื่องการแทรกแซงกดดันรัฐบาลเมียนมาของพลเอกมินอองไลน์ที่มีจีนและรัสเซียหนุนหลัง โดยก่อนที่ทหารเมียนมาจะทำการรัฐประหาร รัฐบาลของนางองซานซูจีได้อนุมัติให้กองทัพสหรัฐเข้ามาตั้งฐานทัพและยิงขีปนาวุธที่หมู่บ้านเกาะโคโคทะเลอันดามัน ห่างจากกรุงย่างกุ้ง สี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตร และห่างจากกรุงเนปิดอร์เมืองหลวงพม่าเพียง เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่งอยู่ในระยะยิงขีปนาวุธสหรัฐ ทำให้ทหารเมียนมาต้องชิงรัฐประหารเสียก่อน ไม่เช่นนั้น กรุงเนปิดอร์เมืองหลวงเมียนมา กรุงเทพของไทยคงโดนหางเลขขีปนาวุธสหรัฐจ่อประตูบ้านเหมือนรัสเซีย รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียและจีนก็พบปะกันเป็นครั้งแรก ภายหลังประธานาธิบดีปูตินรัสเซีย กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงลงนามสนธิสัญญาจะจัดระเบียบโลกใหม่ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่นครปักกิ่ง และจีนไฟเขียวให้รัสเซียบุกยูเครน โดยขอเพียงจบมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่ปักกิ่ง วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสียก่อน หลังจากนั้นอีก สี่ วัน รัสเซียก็ทำตามแผนเชือดยูเครนให้สหรัฐดู การพบกันของรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียและจีนครั้งนี้ เพื่อประเมินความก้าวหน้าการจัดระเบียบโลกใหม่ที่เป็นธรรม และแสดงถึงความเป็นปึกแผ่นของสองชาติที่เกาะกันแน่น แม้สหรัฐจะพยายามขู่จีนว่าห้ามอยู่ฝ่ายรัสเซีย เพื่อที่สหรัฐจะได้เล่นงานรัสเซียก่อน แล้วค่อยกลับมาเล่นงานจีน แต่ข้อต่อรองนี้จีนไม่สนใจ ทั้งสองชาติจึงประกาศว่าพวกเขาเหมือนเหล็กหุ้มความสัมพันธ์กันและกัน ดูท่าสิงคโปร์จะถูกเพื่อนอาเซียนลอยแพเจอของแข็งซะแล้ว โชคดีนักเกาะสิงคโปร์
เอ้าวันนี้ครับมีของดีมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะฮะเป็นน้ำมัลเบอรี่ครับผมนี่โอ้โหน้ำมัลเบอรี่นะฮะอันนี้บอกได้เลยว่าเป็นน้ำมัลเบอรี่หรือว่าลูกหม่อนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและรับประกันคุณภาพนะฮะเพราะว่าผ่านการพาสเจอร์ไรส์มาเป็นอย่างดีนะครับซึ่งมัลเบอรี่เนี่ยนะฮะโอ้โหสรรพคุณเยอะแยะมากมายช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยที่สำคัญวิตามินซีสูงมากๆเลยนะครับคุณภาพครับเต็มขวดอย่างแน่นอนครับผมนะฮะอ้าวนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อว่าเฮ้ยรสชาติมันจะสดชื่นจริงหรือเปล่ารสชาติมันจะดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ฮะมาชิมให้ดูกันแบบสดๆเลยครับผมนี่นะฮะโอ้โหรินใส่น้ำแข็งแบบนี้นะสดชื่นชื่นใจช่วงนี้หน้าร้อนฮะกินเย็นๆแบบนี้โอ้โหรับประกันชื่นใจแน่นอนครับอือหื อร่อยจริงครับบอกได้เลยกลิ่นมัลเบอรี่ลูกหม่อนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอ้โหขออีกสักจิบหนึ่งแล้วกันฮะ สดชื่นจริงๆครับคุณผู้ชมครับ น้ำมัลเบอรี่ ห้าร้อย มิลลิลิตร โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ สอง ขวดในราคาเพียง สามร้อยสามสิบเก้า บาท จากปกติราคา สามร้อยสี่สิบ บาท แถมส่งฟรีไปเลย